สวัสดีครับอยู่กับผมตาแต้มน้ำซิ่งในมุมกล้อง
ไม่ต้องปาดทางหรอกวิ่ง
เออวิ่งได้เลยเนี่ย มีแค่ตรงทางขึ้นบ่ออ่ะ
แค่นั้นแหละมันลื่นเนาะมันลื่นไอ้ดินขาวอ่ะ ลื่นเข้ามาตามมันเข้ามา
ไหน เข้ามาตามมันต้องมีคนเข้ามาเลยต้องมีคนนำอ่ะ
ที่นู่นไม่มีไม่ตกหรอกผมอะตกไหม
ไหน
ตกไหมตอน
ไม่เท่าแก่โทรมาเมื่อกี้ยังไม่ตกเลย ไปกินข้าวเที่ยงกันครับ มือเข้ามาทางนี้ทำไมแทนที่จะไปตรง
โอ้ ตั้งนี่แหละเนาะ
วะ สบาย
เอาไม่อยู่หรอก
เออจริง ถ้าใส่ตีนขาวได้ใส่แล้วนี่ยางตุกๆยางอะไรเงี้ย นอนเฮ้ยเด้งเฮ้ยเฮ้ยกระโดดกระโดด ไอ้นอน กำเฮ้ย ว้าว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 ช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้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 ย โอ้ กลัวเลยมึง
จัดสถานดีวะ
ว้ากลัวเลย อ๋อ เอาเฮ้ยมันก็วิ่งได้นะแม่เนาะ
ได้
ไอ้ที่จริงมันไม่ลื่นหรอกแต่
ไม่ลื่นผมเหยียบเฉย
ไม่มีอะไรเอาอยู่ครับชุดไม่อยู่แล้วช็อตนี้
ดูอ่ะไม่ลื่นเลยดูอ่ะ
กลัวเลยตรงที่เด้งเมื่อกี้พี่รู้เลยว่ามันจะเด้งนะพี่บอกว่าเด้งเด้งเด้ง ว้า กระจาย
พี่เต็มร่างของท่านเนี่ยทันแสดงว่าพี่อ้วน
กำเฮ้ยไอ้นนท์ไม่ดูเลยเองเลย
บอยซาวได้ส่งรูปภาพมาแล้ว
ส่งว่า
อะไรวะ
ส่งอะไร ตอนนี้กำลังลงไปกินข้าวครับ ยังไม่ลงหรอรออยู่นะ ก็ได้อะไรบ้างวะ ส้มตำหน่อไม้ก็แล้วก็ผัดหมี่ ไอ้เมื่อเช้ายังอยู่นะครับกับข้าวเมื่อเช้าก็ยังอยู่ ใครอะ
ดูอ่ะดูดาว
กำ เฮ้ยเครียดอะทายใคร
ไปกินไหมนี่ตกลง วันนี้ก็รอทีมงานมานะครับ ไปเยี่ยม
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
สวิต
อันนี้อะไร
จอ
เนี่ย
สวิตสวิตเซอร์แลนด์
แค่นี้สวย
น้ำหอมนี้อยู่ได้ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์
จริงอะ
เอ้ารุ่นพี่เคยใส่ไหมล่ะแป๊บเดียว
นายก็ใส่อยู่
แป๊บเดียวก็หมดละ
แต่ช่วงที่มันใส่แรกๆไม่ค่อยหอมพอมันอยู่กลางๆปุ๊บหอม
โอ้ อืม
พอมันแบบลดมาได้หนึ่งอ่ะมันหอมเลย
ต้องแบบปิดรถแล้วจอดตากแดดอะหอม แต่สู้ส้มไม่ได้ว่ะเพราะว่าส้มอะหอมหอมนาน
หนึ่ง
แล้วมันหอมติดเสื้อหอมติดอะไรเลย
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11เอานึกว่าแต่มันข้างละ40นะตอนแรก อ๋อ
10ไหน โอ้
มองจากข้างนอกอ่ะ
20ลงมากนี่ครั้งนี้
20กว่า
ฝั่งเนี้ยพอๆกับฝั่งนั้นพอๆกัน
หัว ตอนแรกอันนี้ปุ๊บพอทำเจ็ดสีปุ๊บสายแม่ง พันกันมั่วซั่วเลยเนาะ เรียกสายอะไรเนาะ
งู
เอาตักดินใส่แล้วเหรอ มือ
อะไร
บีบแตรให้อื่นกินข้าวดิ
อื่นไม่กล้าเข้ามาอื่นเห็นเราเหยียบไว้
เองชอบทำให้ตื่นกลัว เอามันเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> มันเป็นกับไอ้ตัวที่มันสายไฟที่มัน อันนี้ก็เป็นอะไรต้องถอดครับ
นะ ลง คนโชเฟอร์แมคโครอยู่ข้าวแล้วเนอะ พากลีลาเดี๋ยวคนขับหาย เดี๋ยวตอนนี้เราก็ได้กับข้าวมาแล้วครับนี่ เดี๋ยวเอากับข้าวไปไว้ที่กระท่อม ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วครับแดดออกแล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จพอดีนะครับเอาแมคโครเก่าๆตรงทางขึ้นบ่อนิดหน่อยก็ออกได้แล้ว ว่านนท์เหยียบมาเมื่อกี้อย่างโหดอะ <laughs> ว่า เราจะ น่ารัก ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูบ่อกันมันเป็นไง โอ้ ฟ้าจะเปิดแล้ว นี่ครับใกล้เสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วนี่ ก็ตรงนี้ก็เดี๋ยว ช่วงกินข้าวเสร็จให้ฝนมันหยุดรินก่อนช่วงกินข้าวเสร็จก็เอาฟันแมคโครขูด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 ให้มัน เจอดินเก่าข้างล่างที่เป็นดินแห้งก็วิ่งได้เลยครับนี่ ไอ้นนท์ ดินจากบ่อนู่นบ่ <laughs> หรือบ่อนี่บ่อนี่ไม่ติดกระบะนะ ดินจะบ่อไหน ติดรถอ่ะ
ยังว่า
อู้ดูทางครับพี่น้องดู ไอ้นนท์มันยังมาได้เมื่อกี้ ไม่มีอะไรหยุดอยู่จริงตอนนี้เรากินข้าวเสร็จครับ ผมกำลังเดินไปเรื่อยไปเอารถครับนี่ เซเอ็กมาทำไมเนาะ ใช่ไหม ใช่เซเอ็ก โคตรเมื่อยเมื่อยจัดเลย เดี๋ยวไปดูเซเอ็กมาทำไม วิ่งได้ครับนี่ดินอันนี้เป็นทางเก่าครับไม่ใช่ทางใหม่นะ เป็นทางที่เขาใช้เข้าสวนเข้าอะไร <laughs> ตอนแรกทางมันเท่าช่วงรถกระบะครับแต่ตอนนี้คือมันขยายเท่ารถพ่วงเข้าได้แล้ว ทางมันแตก มาทำไมโน่ <laughs> เสียมาใครจะ มาทำไม <laughs> คนเมื่อยอ่ะ เข้าไป เข้าไป ไป เข้าไป เข้าได้เข้าได้ เข้าไป เข้าได้เข้าได้ดิ ไปดูไอ้นนท์ยังเข้าไปเลยเมื่อกี้ มาเอารถ ยางวิ่งได้เลยพี่ วิ่งได้ ตอนนี้ก็มาเอารถ โอ้เมื่อยอิ่มจัดเลยข้าวจานหนึ่งนี่5 ทัพพี ตอนนี้ก็แมคโครลงไปแล้วครับนะ โอ้ปากนกแก้ว ต้องเอาคอนเขาออกข้างหนึ่ง เดี๋ยวเสร็จงานนี้เดี๋ยวพาไปชุมพล ไปเพื่อนไอ้นนท์ไปด้วย ไปซื้อบังฟุ้น ร้านจูเนียร์ ครับมาดูเจ้ามาขาวครับหลังจากฝนตก จะรอดหรือจะลื่นจะรื่นหรือจะร่วง ฮะ โอ้ย หนาว ฮะ ได้ ได้อยู่ เอาแล้วครับ ติด <laughs> รถแรงรถแรง ม้าขาวเราครับอะไรก็ฉุนไม่อยู่ครับตอนนี้ ไปเอารถมาใส่ดินเหรอ เอารถพี่มาใส่ดิน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคพี่น้องเดี๋ยว คลิปนี้เราจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ก็ขึ้นได้ครับวิ่งได้ฝนหยุดตกก็วิ่งได้เลย สบายครับบ่อนี้หน้าฝน โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็บ๊ายบายเพียงเท่านี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับทุกท่านสวัสดีครับ